หลายคนก็จะมีคำถามว่า เฮ้ย ทำไมไม่ต่อยซาแซงวะ แบบมีไหมศิลปินที่แบบชกไปสักทีหรือแบบด่าเข้าไปสักที คำตอบคือ มีค่ะ ว่าด้วยเรื่องของซาแซง หลายวันมานี้เราจะได้ยินข่าวเกี่ยวกับซาแซงกันเยอะเลยใช่ไหมล่ะคะ โดยเฉพาะกรณีของอินจุน เอ็น ซี ที ที่โดนซาแซงคุกคามโทรหาแบบหนักมาก จนสุดท้ายค่ะอินจุนก็ทนไม่ไหวนะคะ ก็เลยแชร์เบอร์ของซาแซงเหล่านั้นลงโซเชียล แต่ว่าสุดท้ายค่ะเขาก็ต้องกลับออกมาขอโทษในกรณีที่เปิดเผยเบอร์โทรของคนอื่นไปค่ะ มันเลยทำให้เกิดคำถามว่าซาแซงเนี่ยในชีวิตจริงอ่ะค่ายเขาจัดการยังไง หรือเคยโดนจับกันจริงๆบ้างไหม ซึ่งในวันนี้ค่ะเราก็จะมาคุยถึงเรื่องซาแซงกันค่ะ ก่อนจะไปพูดถึงวีรกรรมของซาแซงนะคะ เราจะพาทุกคนไปดูความหมายของซาแซงกันก่อนว่าคืออะไร คำว่าซาแซงเนี่ยมันมาจากภาษาเกาหลีจริงๆค่ะ โดยมาจากคำว่าซาแซงฮวัลแปลว่าชีวิตส่วนตัว พอเอามารวมกับแฟนคลับมันเลยมีความหมายประมาณว่ากลุ่มแฟนคลับที่คลั่งไคล้จนเกินไปจนไปละเมิดความเป็นส่วนตัวของศิลปินค่ะ ซึ่งการละเมิดเนี่ยมันก็มีตั้งแต่แบบเบาๆ basic basic เช่นอ่าเฝ้าหน้าตึก แอบถ่ายรูปในเวลาส่วนตัว โทรหา รวมถึงการถ่ายรูปตามสนามบินโดยเฉพาะตอนที่ศิลปินเนี่ยเข้า gate เข้าตมไปแล้ว คืออย่างของ เจ วาย พี เนี่ยมันจะระบุชัดเจนเลยว่าการทำแบบเนี้ยคือจะถูกแบ็คลิสต์ค่ะ แต่ก็นั่นแหละ คือบางอย่างเราก็ทำกันจนเป็นปกติจนเราคิดว่าเออเนี่ยมันคือปกติแล้ว แต่ว่าจริงๆก็ no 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 ไม่นะคะ หรือว่ากรณีที่หนักสุดเลยเนี่ยจนทำให้ศิลปินเนี่ยเดือดร้อนหรือแม้กระทั่งเจ็บตัวเลยเนี่ยก็มีเหมือนกันแล้วก็มีเยอะมากๆด้วยค่ะ ซึ่งคนที่เจอหนักๆอ่ะส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นเจนสอง เจนสาม ที่โดนแบบทุกรูปแบบจริงๆ แล้วก็โดนกันหนักมากๆค่ะ เช่นดงบังชิงกิ คือดงบังเนี่ยเป็นวงที่เขาค่อนข้างที่จะแบบ ได้รับผลกระทบแล้วก็ถูกแฟนคลับตามแบบซาแซงมานานหลายปีมาก จนถึงอะเรียกว่ากลายเป็นคนวิตกกังวล แค่เห็นคนจ้องมองหรือแค่เห็นคนเดินตามก็จะแบบหวาดระแวงแล้วว่าเฮ้ยเขาจะแอบตามเราหรือเปล่านะ ซึ่งสิ่งที่เขาเจอเนี่ยก็เช่น เคยเจอแฟนคลับค่ะบุกเข้าไปถึงที่พักเลยนะ ถึงห้องเลยด้วย แล้วก็แบบแอบจะจูบในขณะที่เขาเนี่ยกำลังนอนหลับ แจจุงค่ะเคยโดนซาแซงค่ะตามไปถึงที่ซาวน่า ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขากำลังหลับอยู่แล้วซาแซงคนนั้นก็เนี่ยยกมือถือขึ้นมาแล้วก็แอบถ่ายในขณะที่เขาหลับ แล้วก็เอารูปเนี่ยมาโพสต์ลงอินเทอร์เน็ตบอกว่าเอ้ยเนี่ยฉันเจอแจจุงมา แล้วฉันก็ไปแบบจุ๊บเขามาด้วยอย่างนี้ อืมนอกจากนี้ค่ะก็มีกรณีของแท็กยอน ทู พี เอ็ม ที่เคยได้รับจดหมายเลือด ซึ่งเลือดนั้นก็คือ เลือดจากประจำเดือนนั่นเอง <gasps> ขนลุก เซฮุน เอ็กโซ ค่ะ เคยถูกแฟนคลับนะคะ กระหน่ำโทรมาวันละไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยสาย ทายอนเกอร์เจนค่ะ ครั้งหนึ่งค่ะในขณะที่เขาเนี่ยแสดงอยู่บนเวที เขาก็เคยถูกชายปริศนาคนหนึ่งค่ะ บุกขึ้นมาถึงบนเวทีเลย แล้วก็ฉุดกระชากลากลงจากเวทีแบบสดๆ ในขณะที่กำลังทำการแสดงณตอนนั้นเลย รวมถึงฮีชอนซูเปอร์จูเนียร์ค่ะ ก็เคยประสบอุบัติเหตุจากการที่ขับรถหนีซาแซงที่กำลังขับรถตามจนทำให้เขาค่ะเกิดประสบอุบัติเหตุขึ้น แจ็คสันเองก็เหมือนกันค่ะ เคยถูกซาแซงขับรถตามจนทำให้เกิดอุบัติเหตุเช่นกัน ซึ่งนี่ค่ะก็คือพฤติกรรมบางส่วนนะคะของซาแซงที่ก่อให้เกิดความเสียหายทั้งทางด้านจิตใจแล้วก็ร่างกาย ทีนี้หลายคนก็จะมีคำถามว่าเฮ้ยทำไมไม่ต่อยซาแซงวะ แบบมีไหมศิลปินที่แบบชกแฟนคลับเข้าไปสักทีหรือแบบด่าเข้าไปสักทีคำตอบคือมีค่ะ คนแรกค่ะ ชางมินดงบัง ชางมินค่ะ ในอดีต เขาค่ะเคยเจอซาแซงเนี่ยนั่งแท็กซี่ขับตามมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คันค่ะทุกคน คิดดูมันแบบโอ้โห มันจะนั่งตามอะไรกันขนาดนั้น แล้วทีเนี้ยวันหนึ่งค่ะ ความอดทนของชางมินเนี่ยก็หมดลง ในวันที่เขาถูกซาแซงขับรถตามใช่ไหมวันนั้นค่ะ เขาจอดรถแล้วก็ลงออกมาจากรถ พร้อมเดินตรงไปที่รถแท็กซี่ของซาแซงทันที พร้อมกับแบบเปิดประตูแล้วก็กระชากซาแซงลงมาแล้วก็ด่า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 เช่นเดียวกับแจจุงค่ะ ซึ่งในตอนนั้นน่ะน่าจะเป็นช่วงที่แจจุงอ่ะออกมาเป็น เจ วาย เจ ละ ซึ่งอย่างที่บอกไปนะว่าแจจุงเป็นอีกคนที่โดนซาแซงตามแบบหนักมาก จนกระทั่งวันหนึ่งค่ะ เขาก็เคยถูกซาแซงตามจนแบบโอ๊ยทนไม่ไหวแล้วจริงๆ ก็เลยออกมาด่าค่ะ ด่าแบบยาวมาก ด่าชุดใหญ่คำสบถคำด่าแบบมาเต็มที่ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ไม่ใช่แค่ด่านะคะ ยังมีการตบหรือว่าตีไปยังที่ซาแซงคนนั้นด้วย
사생이잖아. 개 같은 놈. 내가 이렇게 살아야 되냐? 어? 내가 이렇게 살아야 돼, 니네 때문에?
กรณีนี้ค่ะถูกเปิดเผยผ่านทางคลิปเสียงของ Dispatch ค่ะที่ปล่อยออกมา ซึ่งคำถามคือตบแฟนคลับตีแฟนคลับแล้วเป็นยังไง คำตอบก็คือก็โดนด่าสิคะ <laughs> แจจุงค่ะ โดนด่าแล้วก็สุดท้ายก็ต้องออกมาขอโทษนะคะ แต่ก็แบบนั่นแหละในสมัยนั้นน่ะมันไม่มีใครที่จะมาเอาผิดซาแซงแบบจริงๆจังๆ เหตุผลก็คงมันอาจจะแบบไม่สามารถที่จะแจ้งความได้ขนาดนั้น หรือว่าเขาอาจจะไม่อยากฟ้องแฟนคลับ เหมือนแบบคิดว่าอ่ะนี่มันก็แฟนคลับก็คงไม่อยากจะให้มีเรื่องมีราวอะไรกันใหญ่เกิดขึ้นอะไรประมาณนี้มั้ง นี่คือสิ่งที่คิดนะ คิดแบบคิดแบบส่วนตัวเลย มากสุดเท่าที่เห็นนะคะ ก็แค่ขู่ขู่ว่าเอ้ยทำแบบนี้จะฟ้องนะ แล้วก็แบบอ่ะส่งเรื่องมาส่งเรื่องมา ถ้าเห็นเนี่ยจะฟ้อง แต่ว่าก็ไม่เห็นฟ้องกันจริงๆอะไหมน้อยแบบน้อยมาก เหมือนแบบอ่ะก็ส่งมาก่อนแต่ก็ไม่ไม่แทบจะไม่ค่อยเห็นเลยจริงๆ อย่างมากก็ blacklist blacklist ก็คือไม่สามารถเข้า fansign ได้ ไม่สามารถเข้าคอนได้อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ถามว่าปัจจุบันนี้มันมีการเกิดการฟ้องร้องหรือการจับกุมซาแซงเกิดขึ้นไหม มี มีค่ะ มีศิลปินบางคนค่ะที่เลือกที่จะฟ้องร้องแบบจริงๆจังๆ แล้วก็แจ้งตำรวจจับแบบจริงๆจังๆก็มี แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นกรณีที่มีการละเมิดในชนิดที่เรียกว่าบุกรุกเข้าไปแบบอ่ะถึงบ้านแล้วอ่ะ มันเลยจำเป็นที่จะต้องเรียกจับละ เช่นกรณีของ วี บี ที เอส ค่ะ ที่ครั้งหนึ่งก็เคย เจอผู้หญิงค่ะ บุกเข้ามาในบ้านนะเข้ามาแล้วก็แบบพูดคุยด้วยอะไรเงี้ยเขาก็อ่ะค่ายก็จัดการแจ้งตำรวจจับไป แล้วก็ชานยอน เอ็กโซ ค่ะ ชานยอนเนี่ยก็เคยถูกแฟนคลับเป็นชาวจีนนะคะ บุกเข้ามาเหมือนกัน อันเนี้ยรายเนี้ยชานยอนก็แจ้งตำรวจจับ นอกจากนี้ก็มี ไอ ยู ค่ะ ไอ ยู ค่ะเคยฟ้องซาแซงมาแล้ว แล้วซาแซงคนนั้นน่ะก็จำคุกจริงๆ โดยตอนนั้นค่ะค่ายก็ได้ทำการฟ้องคนที่ feel แบบคอมเมนต์เรื่องราวเสียหายต่อศิลปิน รวมถึงฟ้องคนที่มีพฤติกรรมแบบซาแซง ซึ่งอันเนี้ยมันไม่ได้แบบถึงขั้นต้องมาบุกรุกนะ เอาแค่แบบเกรียนคีย์บอร์ดแค่เนี้ยก็คือค่ายฟ้องเลยค่ะ แล้วศาลก็ตัดสินให้จำคุกด้วยนะ จำคุกแปดเดือน คุมประพฤติอีก ก็แสดงให้เห็นว่าก็ถ้าแบบจะเอาจริงอะเรื่องพวกเกรียนคีย์บอร์ด พวกปากไม่ดี พวกชอบด่าศิลปิน เก่งแต่อินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ย เอาจริงๆมันมันจับได้นะ ถ้าดูจากกรณีของไอยู ก็เนี่ยแหละค่ะ ก็เป็นเรื่องราวของซาแซงบางส่วนนะคะ ที่มานำเสนอ ซึ่งเราก็หวังว่าซาแซงจะหมดไปจากโลกใบนี้ แล้วทุกคนค่ะคิดเห็นยังไงกับซาแซงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันได้นะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ